สวัสดีครับ ผมนารินสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง ขุนพันธ์ เชิญรับฟังกันเลยนะครับ เปิดเรื่องมา เจ้านายของขุนพันธ์ได้สั่งให้ขุนพันธ์ไปแฝงตัวที่หุบเขาบูโด เพราะที่นั่นมีโจรผู้มีวิชาอาคมเก่งกาจ มีนามว่าอันฮาวียารู ลูกน้องมือซ้ายของอันฮาวีคือเสือสัง และลูกน้องมือขวาคือเสือกับ พวกเขาได้แบ่งกันคุมพื้นที่เป็นวงกว้าง วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ขุนพันธ์ได้นำกำลังเข้าปิดซุ้มโจรของเสือกับ ในขณะที่กำลังต่อสู้กัน สารวัตรอิสลาก็หิวข้าว มึงหิวข้าวได้ถูกเวลามากนะ ไอสารวัตรคนนี้ครับ มันเห็นแก่ตัวมากเลยนะครับ ทั้งสองฝ่ายก็ยิงกันไปมา จนฝั่งขุนพันธ์เหลือแค่สี่คน ขุนพันธ์ก็ปราบเสือกับได้ แต่ไออิสลาได้รับความดีความชอบ ได้เลื่อนตำแหน่งโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย ตัดมาที่ขุนพันธ์ เขาก็เดินทางไปที่หุบเขาบูโด เพื่อไปพบอันฮาวียารู ส่วนอันฮาวียารูกับลูกน้อง พวกเขาก็ไปสังหารพระ เพื่อเอาฟันที่อยู่บนเพดานปากของพระมาทำของ วันต่อมาทางการส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจพื้นที่หุบเขาบูโด กลุ่มตำรวจกำลังเดินทางมาใกล้จะถึง อันฮาวีและพวกก็ดักสังหารกลุ่มตำรวจตายเกือบหมด เหลือรอดไปสองนาย ตัดมาที่ขุนพันธ์ เขาก็ได้ปลอมตัวมาอยู่กับพี่บ่าว ที่หมู่บ้านที่อันฮาวีปกครองอยู่ ขุนพันธ์ใช้ชีวิตอยู่มาสักพัก อันฮาวีก็รู้แล้วว่าขุนพันธ์มาแฝงตัวอยู่ที่เขาภูโด พวกมันก็สะกดรอยตามขุนพันธ์ แต่ขุนพันธ์ได้ใช้อาคมหายตัว ทำให้พวกมันไม่เห็นขุนพันธ์ วันต่อมาพวกอันฮาวีไล่ฆ่าขุนพันธ์ ทำขุนพันธ์ปางตาย แต่รอดมาได้ และมีมาลัยน้องของพี่บ่าว รักษาแผลให้จนหายดี หลังจากนั้นขุนพันธ์ก็เปิดเผยตัวตน แต่งตัวเต็มยศไล่ปราบโจรกระจอกตายหลายศพ ภาพตัดมาที่หลวงโอลา เขาได้สั่งให้เสือสังหักหลังอันฮาวี โดยการไปฆ่าชาวบ้านที่อันฮาวีปกครองอยู่ ขุนพันธ์กับลูกน้องตำรวจ ได้มาช่วยชาวบ้านที่ยังรอดให้ไปที่อำเภอ โดยการขึ้นรถไฟ พวกเขาได้เอาไม้ไปวางตันทางรถไฟ ทำให้คนขับรถไฟจอด แล้วมาเอาไม้ออกจากราง พวกเขาก็ลักลอบขึ้นรถไฟได้สำเร็จ ขึ้นรถไฟได้ไม่นาน เสือสังและพวกก็ขี่ม้าตามมาฆ่าชาวบ้านที่ยังเหลือ แต่ขุนพันธ์ก็ช่วยชาวบ้านไว้ พวกโจรเป็นสิบรุมขุนพันธ์คนเดียว สุดท้ายขุนพันธ์ก็จัดการลูกน้องของเสือสังจนหมด ขุนพันธ์ก็ได้มาต่อสู้กับเสือสัง สู้กันสักพัก เสือสังก็พลาดท่าโดนขุนพันธ์ดึงไม้มาเสียบทะลุหน้าอกตาย ตัดมาที่อันฮาวี เขาหัวเสียกับการที่ถูกหักหลัง เขามาหาไอ้หลวง
ขุนพันธ์ได้บุกมาที่สโมสร
พวกเขาก็ช่วยกันฆ่าโจรจนตายหมด เหลือเพียงอันฮาวีคนเดียว พี่บ่าวแกพายแกลิงกราดยิงรัวเลย ตัดมาที่ขุนพันธ์ เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งเข้าไปหาอันฮาวี และต่อสู้กันด้วยอาคม สู้กันสักพัก ขุนพันธ์ก็หยุดสู้ และบอกให้อันฮาวีมอบตัวซะ แล้วเขาจะจับเป็น อันฮาวีไม่ยอม ขุนพันธ์กับอันฮาวีก็ต่อสู้กันต่อ ต่อสู้กันมาสักพัก ขุนพันธ์ก็เอามีดแทงที่หัวใจของอันฮาวีตาย ส่วนไอ้หลวงโอลา โดนขุนพันธ์ยิงกลางกระบาลตาย หนังก็จบลง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ